พร้อมนะ
วันนี้มาเปิดช็อป
ช็อปใหม่ของ Pop Mart
ค่ะก็เปิดอันนี้เป็นเรามาเปิดช็อปของ Pop Mart ที่สยามสแควร์นะคะแล้วก็ครบรอบ1 ปีของ Pop Mart พอดีเลยค่ะก็ช็อปนี้คือใหญ่มากมี2ชั้นก็คือ นักช็อปนักสะสมต้องแบบตื่นตาตื่นใจแน่นอน
เราเดินครบหรือยัง
หนูเดินแค่แบบชั้นล่างเพราะว่าหนูรีบมาจากอีกงานหนึ่งที่เราเพิ่งเจอกันเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว
เขาการันตีว่าช็อปที่นี่ใหญ่มาก
ใหญ่มากเพราะว่าแบบเหมือนในไทยทั้งหมดก็ไปมาแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่น่าจะใหญ่
จริงๆจริงๆตัวเราเองอะเราเป็นคนชอบตัวกับ art toy
คือหนูก็ชอบค่ะก็แบบจริงๆเวลาเราเห็นอะไรน่ารักๆเราก็จะชอบซื้อเก็บอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไปเดินที่เมืองนอกมาก็แบบอยากให้ที่ไทยอะใหญ่มาตลอดวันนี้แบบได้ใหญ่สมใจแล้ว
อ่า มีธีมมีตัวไหนที่อยากชอบเป็นพิเศษสำหรับหนู
จริงๆหนูชอบInstinct Toy ค่ะก็จะมีช่วงที่เขามา collab กับ Pop Mart ด้วย
มีซื้อสะสมมาเยอะไหม
ประมาณนึงค่ะ
<laughs> ที่จริงแล้ว
ไปจุ่มกับเจ๊เกล
ใช่ไปจุ่มกับเจ๊เกลจุ่มกับแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบชวะทุกคนก็แบบทุกคนที่อยู่ในวงการการสะสมทอย
อ่า ว่าข้างเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้วงข้างค่ะอยากรู้วงข้าง
อยากรู้ข้างๆวงข้างเกิดอะไรขึ้น
เป็นพี่หว่าหวา
แต่ตอนคือตอนนี้คือพี่เพิ่งเจอเหนือเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว
ค่ะ
มาถัดมาอีก2 ชั่วโมงจะมีแล้วเล่าสู่กันฟัง
หนูแบบว่าเปลี่ยนชุดใหม่แต่งหน้าใหม่กินข้าวแล้วก็มาทำผมใหม่มานี่เลย
จริงๆแล้วเหนือเจองานแบบลักษณะแบบนี้บ่อยไหมที่แบบว่าวันนึงวิ่งตั้งหลายงานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่บ่อยมากค่ะเพราะว่าเหมือนก็เป็นคนกลัวแบบไม่ทันเพราะว่าแบบกรุงเทพรถมันก็ติดอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากจะแบบไม่ค่อยรับซ้อนแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเหมือนก็เป็นความชอบเราด้วยแล้วก็งานเช้าก็แบบเป็นหนังเปิดตัวอะไรก็เลยซีเรียสเหมือนกัน
อ่า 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 ช่วงนี้เป็นไงบ้างในการวิ่งงานในการรับงานอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมบ้างสำหรับ
เออ ช่วงนี้ก็โอเคค่ะเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนพอถ่ายหนังเสร็จแล้วทุกอย่างก็แบบเหมือนกลับมาปกติเพราะว่าช่วงถ่ายหนังก็จะแบบไม่ค่อยออกงานก็จะเป็นคิวแบบไปอยู่ที่การถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์
จะมีโอกาสได้เห็นไหมอะคะ
เออ
ก็ถ้ามีคนติดต่อมาก็ไปค่ะ
มีคนติดต่อมาบ้างหรือยัง
จริงจริงๆช่วงนี้ก็แบบมีบ้างแต่ว่าไม่ค่อยมาแบบนั้นเท่าไหร่แบบถึงว่าบทก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้ากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เดี๋ยวเร็วนี้มีนาคีที่เขาเพิ่งบวงสรวงกันไป
จริงๆหนูอยากรับบทแบบไหนอะที่แบบที่อยากเออแบบอยากเข้ากับตัวเองหรืออะไรเงี้ยที่แบบเห็นแล้วมันโอเคละ
จริงๆไม่มีบท specific ที่อยากเล่นค่ะแต่ว่าก็อยากลองอะไรแบบใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นบ้างอย่าง004ก็เราเป็นผีแล้วแล้วก็ นาคีก็เป็นอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดเหมือนกันว่าแบบจะเป็นจะแบบจะมีคนชวนไปเล่นก็แบบตื่นเต้นเหมือนกัน
และอย่างนาคีที่กำลังจะถ่ายทำใช่ไหมเป็นไงบ้าง
คือจริงๆอ่านบทแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่มีคนติดต่อมาเพราะว่าเหมือนไม่ใช่สายเราเลยแบบ ไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เคยทำมา อะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วผู้กำกับเป็นพี่ออฟด้วยครั้งแรกด้วยก็ยิ่งแบบกดดันเข้าไปใหญ่อะไร
เดินสายไหว้หรือขอขมาหรืออะไรก่อน
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแบบตอนบวงสรวงก็แบบไม่มีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยก็เสียดายจริงๆค่ะเพราะว่าเห็นว่าบวงสรวงเขาก็แบบไหว้แบบจัดเต็มอยู่
แฟนไหมว่าแบบจะต้องไปไหว้นะ
ก็คิดว่าควร อยู่ค่ะเพราะว่าเหมือนคนอื่นเขาก็แบบเหมือนไหว้กันไปแล้วก็หนูก็กลัวจะไปแบบทำให้การทำงานเขาติดขัดก็อาจจะต้องแบบตามเขาไปหน่อยอะไร
เรามีความเชื่อเรื่องนี้ พญานาคอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆปกติเวลาแบบมีคนชวนไปถ้าแบบมีโอกาสหรือจังหวะได้ก็ไปก็แบบเหมือนไม่ได้ แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้strict มากก็แบบเหมือนไหลๆอะไร
ช่วงนี้ที่ทางเหนือก็น้ำท่วมบ้านเจหรือว่ามันมีผลกระทบอะไรกับทางครอบครัวเจมั้งไหม
เอ อ จริงๆก็จริงๆเราก็ติดตามมาตั้งแต่น้ำเริ่มท่วมภาคเหนือตั้งแต่เชียงรายตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าของเจก็จะเป็นช่วงเชียงใหม่
อ่า อ่า
ของเชียงใหม่ก็จะเป็นเหมือนล็อตที่สองที่แบบเริ่มท่วมมาค่ะก็เออเจบอกท่วมซอยข้างๆบ้านเจแต่ยังไม่ถึงบ้านเจอะไรก็เลยแบบ
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าที่บ้านเขาก็มีการแบบ prepare แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแมวเจอยู่ที่เชียงใหม่
อย่างเจก็มีธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยป่ะ
ใช่ใช่
มันจะมีผลกระทบอะไรไหมหนูถ้าเกิดว่าน้ำมันมาเดี๋ยวเจก็เตรียมการอะไรมีการเล่าสู่กันฟังไหม
จริงๆเหมือนเขาเพิ่งกลับมาหนูก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับเขามากแต่คิดว่าชีวิตคนในทุกที่ทุกที่ก็น่าจะแบบได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยอยู่แล้วอะไร
อ่า อย่างเจเองเขามีความกังวลอะไรบ้างไหมเรื่องกับเรื่องร้านอะไรที่ทางเชียงใหม่
จริงๆเรื่องธุรกิจหนูว่ายังไม่เห็นเขาพูดแล้วก็คิดว่าเขาไม่ได้กังวลเรื่องธุรกิจมากเท่าการที่แบบชีวิตของพ่อกับแม่หรือว่าแม่หรือว่าคนที่อยู่นั่นแล้วก็เหมือนแบบผู้ประสบภัยทุกคนก็จะไปห่วงเรื่องนั้นมากกว่า
จริงเจเขาไงหรือว่าชวนทางโน้นลงมาเชียงกรุงเทพก่อนเลย
เหมือนทางนู้นเขาก็ดูอาการว่าแบบเป็นไงเพราะว่ามันก็มีแบบที่รัฐบาลเตือนแบบล็อตที่สองว่าเออจะมีนะให้ระวังนะหนูคิดว่าเขาก็คงจะมี
อ่า
prepare ค่ะเพราะว่า
อ่า
ตอนช่วงนั้นก็เหมือนบินด้วยอะไรด้วยก็เหมือนไม่ค่อยได้คุยกันมากก็แบบมีถามบ้างอะไร
แต่เขาก็มีแผนที่ตั้งรับสถานการณ์ไว้แล้วเราเตรียมรับสถานการณ์ไว้แล้วว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเขาจะต้องแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอะไรอย่างเงี้ย
เอ คิดว่าค่ะเพราะว่าตอนที่มีเตือนมาหนูก็ถามว่าเออเขาเตือนแล้วนะว่าแบบเชียงใหม่แบบเอออาจจะมีท่วมนะมีแน่ๆอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกเออเขาเห็นข่าวแล้วก็
อ่า
ทางนั้นก็ prepare กัน
ตอนนี้ตัวเจอยู่ที่ไหนอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่เชียงใหม่
เจเพิ่งถึงกรุงเทพเมื่อเช้าค่ะเขาอยู่ไปดูไป featuring กับคาเฟ่ต่อ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ